สแลนกันฝน <laughs> แบบง่ายๆ กันได้ทั้งฝน กันได้ทั้งแดด นะ กันได้กันนกได้ด้วย เพราะนกมันคงไม่ไม่เข้าข้างๆ นี่เป็นผู้ช่วยของเรานะคะ เป็นความคิดของเราแหละ แต่เราต้องการผู้ช่วย นะ อันนั้นคุณกำลังทำอะไรคะ คุณกำลังทำอะไรคะ
เรากำลังทำ ที่บังร่มที่บังฝน
อ๋อ เราใช้สแลน เอาไม่ใช่อะไรนะ cable tie นะคะ ง่ายๆ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อสำหรับต้นที่สูงนะจ๊ะ
น่ารักด้วย
น่ารักและร่มใสด้วย จะใส่เข้าไป สวยงาม อันนี้พามาดูร่มอันแรกของเรานะคะ ที่เราใส่ไปแล้วนะคะ ลงไปเลย เห็นไหมอยู่กันสบายเลย อ่า ทีนี้เราจะมาทำอันสูงนะคะ เพราะว่าเรามีต้นที่สูงด้วย แทนแทนแทนโอ้โห เป็นการทำสแลนที่ง่ายดายขนาดนี้เชียว งบที่เราใช้เยอะมากเลยค่ะ สี่สิบแปด บาทเท่านั้น <laughs> ง่ายด้วย ปักลงไป ปึ๊บ โอเค อ่ะ กะขนาดได้เลย แม่ สวยงาม นะคะ โอ้ สไตล์คนเมืองนะคะ สวยด้วย แน่ เลิศ แมวแมวแมว อยู่กันสงบสุขเลยคราวนี้ <laughs> นี่นะคะสำหรับต้นเล็กกระถางเล็กนะคะ ที่กังวลเรื่องฝนเรื่องน้ำนะคะ เราก็เอาร่มกลางไปเลยค่ะ ร่มหนึ่งคันได้ตั้งหลายกระถางเนี่ย อันนี้เป็นกระถางไซส์สิบด้วย ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับคนเมืองนะคะ